บริษัทเครื่องแมมโมแกรมนะครับมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแมมโมแกรมก่อนนะครับเดี๋ยวให้นักสาธารณสุขเขาเตรียมตัวนิดนึงครับ
ดิฉันนะคะนางสาวนันทพร เนเน่นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท QC Go จำกัดนะคะตัวแทนจำหน่ายเครื่องแมมโมแกรมดิจิตอลแมมโมแกรมนะคะที่ใช้ในโรงพยาบาลลาดพร้าวอยู่ณตอนนี้นะคะ ขออนุญาตเล่า background นิดนึงอันนี้ไม่ได้มาขายของแล้วก็มาบอกว่าของตัวเองดีนะคะคือน้ำนะคะจบปริญญาตรีรังสีเทคนิคนะคะแล้วก็ปริญญาโต การสร้างภาพทางการแพทย์นะคะ Medical Imaging จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็น้ำเรียนในเรื่องของการวางแผนการรักษามะเร็ง ด้วยการฉายรังสีด้วยนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์การทำงานเนี่ยน้ำเห็นคนไข้ที่น้ำจะต้องวางแผนด้วยการรักษา มะเร็งเต้านมด้วยรังสีมาเยอะมากนะคะ วันนี้ที่จะมาพูดก็จะเป็นในเรื่องของ part หนึ่งที่คุณหมอณัฐวุฒิพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการ screening นะคะ อย่างที่คุณหมอณัฐวุฒิพูดไปนะคะ มะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งแค่ไม่กี่ชนิดที่เจอในระยะแรกแล้วสามารถรักษาหาย เกือบเป็นปกติได้เกือบ 100% นะคะเพราะฉะนั้นการ screening เนี่ย จึงเป็นวิธีที่สำคัญที่เราสามารถทำได้แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่างแนะนำให้ทุกท่านนะคะลองพิจารณาดูว่าการ screening ตรงนี้ กับ ปล่อยให้เราเป็นได้เป็นเยอะแล้วถึงไปขั้นตอนของการรักษาใน step นั้นๆที่น้ำเคยเห็นมานะคะน้ำไม่อยากให้ใครไปถึงตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีเต้านมเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมนะคะ เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมที่โรงพยาบาลลาดพร้าวใช้อยู่ณตอนนี้นะคะ ตอนนี้มี2เครื่องนะคะก็จะมีที่ตึกผู้ป่วยเงินสดนะคะทางด้านฝั่งโน้นนะคะฝั่งนี้นะคะที่ใช้อีกเครื่องหนึ่งนะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมแบบดิจิตอลชนิดความละเอียดสูงเลยนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเครื่องนะคะอันนี้หน้าตาเครื่องนะคะเครื่องที่โรงพยาบาลเลือกใช้นะคะเป็นยี่ห้อซีเมนส์นะคะ รุ่น Mammomat Fusion นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมนีนะคะ อันนี้ทุกคนน่าจะพอได้ยินเคยได้ยินชื่อนะคะอาจจะเป็นในเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะคะแต่ในทางการแพทย์บอกเลยว่ายี่ห้อซีเมนส์นะคะเป็น ถือว่าจัดอยู่ใน ranking ที่เป็นลำดับต้นๆนะคะในเรื่องเครื่องมือแพทย์เลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่ถ้าทุกคนเข้าไปเอ็กซเรย์เต้านมนะคะก็จะได้เห็นแบบนี้นะคะ เรามาดู ว่าตัวเครื่องมันทำงานยังไงแล้วมันช่วยเรายังไงในการดูให้เห็น รอยโรคนะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะตัวเทคโนโลยีเนี่ยจะมีตรงด้านล่างตรงนี้นะคะสีดำเนี่ยจะมีตัวอุปกรณ์รับภาพอยู่นะคะเราเรียกว่า detector นะคะซึ่งตัว detector เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเฉพาะนะคะสำหรับเอ็กซเรย์เต้านมโดยเฉพาะ สงสัยไหมคะว่าทำไมเราไม่ไปใช้เครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาในการเอ็กซเรย์เต้านม นะคะเราใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะเพราะว่าในเต้านมของเรานะคะมีความละเอียดของเนื้อเยื่อที่มันมีความ เรียกว่าอะไรความ density ของมันนะคะที่มัน ใกล้เคียงกันมากนะคะไม่สามารถใช้เครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาในการตรวจได้เครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาเราใช้ในกรณีที่เอ็กซเรย์กระดูกนะคะดูกระดูกหักไหมนะคะดูเราปวดท้องเราดูว่ามีนิ่วไหมอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันเห็นความแตกต่างที่มันชัดกันมากๆเนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่เอ็กซเรย์เต้านมนี้แตกต่างออกไปมากแล้วก็ การที่ใช้เทคโนโลยีที่ดีนะคะความละเอียดสูงเนี่ยทำให้เราสามารถตรวจพบนะคะ รอยความผิดปกติของเต้านมตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเลยนะคะเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะความละเอียดสูงถึง75ไมครอน นะคะเรานึกถึงภาพสมัยก่อน ตอนที่เราเป็นภาพกล้องเอ็กซเรย์ใหม่กล้องถ่ายรูปใหม่ๆตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันชัดแล้วถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ เรายิ่งชัดเข้าไปอีก นะคะกล้องมือถือในตอนนี้ โอ้โหชัดเท่ากล้อง <laughs> กล้องใหญ่ถ่ายรูปสมัยก่อนเลยนะคะอันนี้ในทางการแพทย์นะคะเครื่องมือทางการแพทย์ตอนนี้ก็พัฒนามาด้วยเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันนะคะ โดยพัฒนามาเพื่อให้เพิ่มความละเอียด ที่จะสามารถตรวจพบความผิดปกติได้ ในขณะที่เกิดความผิดปกติที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะมีประโยชน์ยังไงเหมือนที่คุณหมอณัฐวุฒิพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือยิ่งเจอเร็วเท่าไหร่นะคะโอกาสที่จะรักษาให้หายได้มีโอกาสเพิ่มมากสูงขึ้นเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งบางคนสงสัยว่าเอ้ยแล้วฉันเอ็กซเรย์เต้านมไปเนี่ย แล้วฉันโดนรังสีแล้วฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า นะคะอันนี้อาจจะมีบางคนกลัวนะคะ อันนี้ตอบได้เลยว่าด้วยเทคโนโลยีนะคะของทางการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย เราพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน2อย่างก็คือทำยังไงให้ได้ภาพที่มีความละเอียดสูงที่สุด กับอันที่2ทำยังไงให้ คนไข้ที่มารับการตรวจได้รับปริมาณรังสีน้อยที่สุดนะคะ และจากที่น้ำเรียนมานะคะ พบว่า ไม่มี เหตุ ไม่มีรายงานไหนเลยที่พบว่า คนที่มาทำเอ็กซเรย์เต้านมแล้วเกิดมะเร็งจากการตรวจ เอ็กซเรย์เต้านม นะคะอันนี้ตัดความกังวลในเรื่องนี้ไปได้เลย อีกอันหนึ่งก็คือทำแล้วเจ็บไหม นะคะอันนี้มีใครเคยทำแล้วบ้างคะ เคยทำแล้วใช่ไหมคะเจ็บไหมคะ โอเคไม่เจ็บโอเคค่ะก็คือตอนนี้เนี่ย เรามีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Optimize Compression นะคะ วิธีการของมันก็คือตัวเครื่องนะคะสามารถ detect ระดับการกดของเต้านมได้นะคะเมื่อเรากดเต้านมมาจนถึงจุดที่ให้ได้ภาพที่มีคุณภาพดีที่สุดแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะหยุดเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดความเจ็บปวดโดยไม่จำเป็น ให้กับคนไข้ได้รับ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมฉันจะต้องโดนบีบนมจนแบนขนาดนั้นด้วย สงสัยใช่ไหมคะ การที่เราจะต้องบีบนมเต้านมของเราให้แบนขนาดนั้นลองนึกถึงภาพ ถ้านมเราเป็นก้อนอยู่แบบนี้นะคะตัวเนื้อเยื่อข้างในเนี่ย มันมีหลายๆชั้นซ้อนๆทับกันอยู่มันอาจจะมีบางอันที่มันบังกันอยู่แต่พอเราบีบนมของเราให้แบนในลักษณะนี้เราเหมือนเกลี่ยค่ะเกลี่ยเนื้อเต้านมของเราให้แบนออกมาให้กระจายออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเอ็กซเรย์เต้านมเนี่ยก็เลยมันก็จะเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะคะคุณหมอที่ดูภาพก็จะ เห็นรายละเอียดของโรคชัดมากขึ้นนะคะอันนี้เหตุผลว่าทำไมเราจะต้องถูกบีบเต้านมแต่อย่างที่ คุณพี่บอกก็คือไม่เจ็บ <laughs> ดีมากเลยค่ะ โอเคนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะตัวเทคโนโลยีของเครื่องนะคะพัฒนาตัว ให้สามารถช่วยปรับความละเอียดแล้วก็ความคมชัดของภาพได้ตามความต้องการเลยใครต้องการภาพชัดภาพ contrast ขนาดไหนนะคะสามารถปรับได้เลยอันนี้จะมีประโยชน์กับคุณหมอนะคะรังสีแพทย์ที่อ่านภาพอีกทีหนึ่งนะคะก็คือ step แรกเนี่ยตอนที่เข้าไปทำเอ็กซเรย์เต้านมอะค่ะจะมีน้องๆนักรังสีนะคะมาบีบเต้านมให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยภาพจะถูกส่งไปที่คุณหมอที่เป็นรังสีแพทย์ซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางในการอ่านภาพนะคะซึ่ง อันนี้ก็แพทย์ทั่วไปก็ไม่สามารถดูได้นะคะจะต้องเป็นรังสีแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นนะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อดีของเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมนะคะอย่างที่คุณหมอณัฐวุฒิได้ present เมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวแมมโมแกรมเนี่ยสามารถ detect สามารถตรวจพบมะเร็งเต้านมได้มากถึง 80% นะคะมันแตกต่างจากเครื่องอัลตราซาวด์ยังไงอันนี้ลองดูนะคะ ตัวเห็นก้อนจุดขาวๆตรงนี้ไหมคะ เล็กๆนะคะ ก้อนจุดขาวๆตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า ก้อนแคลเซียมขนาดเล็กมากนะคะชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า microcalcification นะคะอันนี้อัลตราซาวด์ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะเห็นได้เฉพาะในเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเท่านั้นและตัวนี้นี่เองนะคะ เป็นตัวที่ ก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเครื่อง ไม่ละเอียดพอจะไม่สามารถเห็นก้อนนี้ได้เพราะก้อนนี้เนี่ย บางท่านนะคะเท่าที่น้ำเคยเห็นมานะคะเล็กมากกว่านี้อีกนะคะเป็นแบบ ฝอยเลยอันเล็กๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราตรวจพบนะคะด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมแล้วเนี่ย เราจะต้องตรวจติดตาม กลุ่มก้อนนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะอาจจะทุกปีหรือทุก6เดือนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์เจ้าของไข้นะคะ เพราะว่า ตัวนี้ มีโอกาสที่จะก็ เป็นมะเร็งในอนาคตได้สูงมากนะคะอันนี้เป็นข้อดีของเครื่องนะคะที่จะสามารถช่วยให้เราได้เจอได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกจริงๆนะคะแค่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าเราตรวจติดตามไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีแล้วเฮ้ยตัว ก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นนะคะมันก็น่าสงสัยแหละ นะคะเราจะเจอในระยะเริ่มแรกซึ่งเจอในระยะเริ่มแรกก็คือ อย่างที่บอกนะคะสามารถรักษาหายได้ อย่างที่น้ำบอกนะคะไม่อยากให้ใครไปถึง ตอนที่น้ำทำงานตอนนั้นที่น้ำต้องวางแผนว่าจะ รักษายังไง เอารังสีเข้าทางไหนไม่ให้โดนปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนั้นเป็น stage แบบ ท้ายๆแล้วแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่านี้เยอะมากนะคะ ถัดมานะคะ พอเราเอ็กซเรย์เต้านมจากเครื่องแล้วนะคะภาพนะคะจะถูกส่งไปให้รังสีแพทย์อ่านนะคะตัวรังสีแพทย์เนี่ยจะต้องอ่านด้วยจอพิเศษนะคะไม่สามารถอ่านด้วยจอนี้ได้นะคะจะต้องเป็นจอที่มีความละเอียดสูงนะคะ5ล้านพิกเซล เท่านั้นนะคะอันนี้เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้กันเลยทำไมจะต้องใช้จอความละเอียดสูงขนาดนี้ บอกได้เลยว่าจอ ความละเอียดขนาดนี้นะคะจอถึงจะเป็นจอใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่สามารถเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นจอภาพทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการช่วยให้รังสีแพทย์ตรวจ นะคะวินิจฉัยโรคได้แล้วก็จอนี้ไม่ใช่แค่หลักหมื่นนะคะอันนี้เป็นหลักล้านนะคะซึ่งบอกเลยว่า โรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ย ทุ่มทุนให้กับผู้ประกันตนทุกท่านมากนะคะจากที่น้ำไปขายของมานะคะไม่ ต้องบอกว่าไม่ค่อยไม่มีโรงพยาบาลน้อยมากค่ะที่ยอมลงทุนให้ขนาดนี้นะคะ โอเค แล้วมีโรงพยาบาลไหนใช้บ้างนะคะที่ตัวน้ำขายไปนะก็ต้องบอกว่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะมีตอนนี้มีประมาณเกือบ100 ยูนิตแล้วที่ติดตั้งในประเทศไทยนะคะแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำที่ใช้อยู่นะคะก็มีโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะปิยเวชเกษมราษฎร์นะคะเครือบางประกอบธนบุรีกรุงเทพคริสเตียนโรงพยาบาลชลบุรีก็ใช้นะคะเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นนะคะในความ จริงใจนะคะที่โรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะเลือกใช้เครื่องมือเครื่องนี้นะคะเพื่อให้ ผู้ประกันตนทุกท่านนะคะได้มีโอกาสนะคะใช้เครื่องมือที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับโรงพยาบาลชั้นนำแล้วก็โรงเรียนแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ทั่วไปใช้อยู่นะคะแล้วก็ขอฝากเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือ อย่างที่น้ำบอกไปหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าทุกท่านมีโอกาสนะคะ อยากให้ screening ตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะไปถึง step ที่จะต้องไปเข้ารับการรักษาที่มัน วุ่นวายนะคะโอกาสรอดชีวิตน้อยและเสียกำลังทรัพย์อีกมากมายนะคะคิดถึงคนที่เรารักไว้แล้วก็อยากให้เราอยู่กับเขานานๆนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ